คือจะทรงจำแต่ความดีของเขาไว้เท่านั้นแต่ถ้าศพนี้ไม่เอาไม่เหมือนช้างม้าวัวควายตายยังมีประโยชน์ ช้างตายเอาอะไรไปได้ค่ะ
ได้
โอ้แพงด้วยโอ้ยบางเป็นล้านเลยนะลูก นะ หมูก็เอาเนื้อไปกินนะควายวัวโอ้เอาไปกินได้นะตอนนี้ ปรากฏว่าพอนางสิริมาตายแล้วนะลูกนะไปอยู่บนสวรรค์ไง ไปอยู่บนสวรรค์ ตอนนี้มันอย่างนี้ค่ะ คือ เขาชื่อพระวังคีสะ พระวังคีสะเถระเนี่ย ถามถึงบุพกรรมที่นางสิริมาเทพธิดาได้ทำไว้ว่า ชาติก่อนเนี่ย เธอทำอะไรไว้หรือสั่งสมบุญกุศลอะไรไว้หรือถึงได้มาเกิดเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์อยู่ในสิริมาวิมานเนี่ยนางสิริมาเขา ในพระวังคีสะพระวังคีสะเนี่ยนะตอนนั้นเขา ไปเคาะกะโหลกนะลูกเขาจะรู้หมดเลยถ้าเคาะกะโหลกเขาจะรู้คนนี้เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเขารู้หมดเลย นะวันหนึ่งเอาไปเคาะไปเคาะเขาก็อ๋อคนนี้รู้ เนี่ยเดิมทีเป็นใครไปไหนอ๋อนี่รู้แต่อันสุดท้ายเคาะ มาจากไหนไปไหนไม่รู้เลย ทำไมถึงไม่รู้อันนี้ เพราะอันนี้เป็นกะโหลกของ ศีรษะของพระอรหันต์เขาไม่สามารถจะรู้ได้ เนี่ยพระเจ้าก็เลยตอนหลังยอมตัวมาบวชเนี่ยอันนี้เอามาเป็นพระอยู่ในศาสนาพุทธตอนนี้ก็ถามว่าเอ๊ะนางสิริมาเนี่ยเห็นไหมทำไมถึงไปเป็นเทพธิดาสั่งสมบุญอะไรไว้หรือถึงได้ไปเป็นนางฟ้าแล้วก็มียศมีบริวารมากมายมีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้มีอำนาจแล้วก็มีความสุขมีรัศมีกายที่สว่างไสวไปทั่วทุกทิศมีเทพบุตรเนี่ยมาห้อมล้อมเต็มไปหมดเลยท่านจุติมาจากภพไหนหรือถึงมาสู่สุคติเนี่ย เทพธิดาสิริมาก็เลยตอบพระวังคีสะว่า ดิฉันเนี่ยเดิมทีเป็นสนมของพระเจ้าพิมพิสาร แห่ง นครราชคฤห์นะ นครราชคฤห์เนี่ยอยู่ตั้งอยู่ระหว่างหุบเขาและที่นี่จะมีนักปราชญ์เยอะมากเลยดิฉันชำนาญในการขับร้องฟ้อนรำตอนนี้พอหลังจากที่นะเป็นนางคณิกาอะไรเงี้ยนะและจากที่แม่เล่าให้ฟังแล้วเรื่องนั้นนะ กับนางอุตราใช่ไหมพอตายไปแล้วเนี่ย นางที่มีอยู่สวรรค์เพราะว่านางได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้ทรงแสดงความไม่เที่ยงของชีวิตคนเราที่เกิดมาให้เห็นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค ทุกข์คืออะไรทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ นะแล้วก็เหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยนะเหตุแห่งทุกข์เนี่ย ก็คือเหตุแห่งทุกข์คือใครพอจำได้บ้างไหม เหตุแห่งทุกข์ก็คือตัณหาลูกตัณหาสามประการ ตัณหาคือความทะยานอยากนะอยากได้อารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่อารมณ์ดีๆแล้วก็ภวะตัณหาก็คือความอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่เหมือนหนูอยากสมมติอยากจะเป็นอะไรเดียว นักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะและมาถึงวิภวะตัณหาคือความไม่อยากเป็นโน่นเป็นอยากไม่อยากเป็น ต้องมีคำอยากอยากไม่อยากไง
ก็ถือเป็นความอยาก
เป็นความอยากเหมือนกันแต่อยากไม่อยากเป็นเนี่ยอยากไม่อยากเป็น หนูไม่อยากเป็นอะไรอยากไม่อยากเป็นอะไรคะ
ไม่อยากเป็นคนที่ น่ารังเกียจ
ที่นั่นอ่ะลูกอยากไม่อยากเป็นอะไรคะ
ไม่อยากเป็น คนที่ ติดคุก
ติดคุกอ่ะอยากก่อนเอาอยากลูกอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักร้องที่เก่ง
อยากเป็นนักร้องที่เก่งแต่ไม่อยาก
ไม่อยากเป็น
อยากไม่อยากเป็น
อยากไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าครับอยากไม่อยากกินโจ๊กครับ
อยากไม่อยากกินโจ๊กอยากเป็น
อยากเป็น นักร้อง
นักร้องแล้วก็อยากไม่อยากติดคุกอยากเป็น
อยากเป็นนักร้องที่เก่ง
ที่เก่งๆและอยากไม่อยากเป็น
อยากไม่อยากเป็นคนที่ไม่มีคนรัก
ลูกนก ซันนี่ลูก
อยากเป็นคนที่ให้ความสุขคนอื่น
ค่ะ อยากไม่อยากเป็น
อยากไม่อยากเป็นคน ไม่ดีแล้วก็คิดร้ายกับคนอื่น
โอ้น่ารักมากน้องนิวตี้
อยากผอมค่ะไว้
อยากผอมและไม่อยากอะไร
<laughs> ไม่อยากอ้วนค่ะ
ง่ายดีเนาะอยากผอมอยากไม่อยากอ้วน ลูกนุกนิก
ทำไมวะ เป็น คนที่ดีค่ะ
อยากเป็นคนดีและอยากไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัว
อยากไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวลูก
อยากเป็นเด็กดีไม่อยากเป็นเด็กดื้อค่ะ
นะเห็นไหมคือจริงๆทุกคนอยากทำในสิ่งที่ดีทั้งนั้นแต่บางทีเราก็พ่ายแพ้อำนาจกิเลสตัณหาของตัวเราเองเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงต้องพยายามฝึกฝนนะกามตัณหาคือความอยากได้อารมณ์ที่เราพอใจอ่ะนะน่ารักน่าใคร่นะภวะตัณหาคืออยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่วิภวะตัณหาคืออยากไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่ นะทุกข์คือความทุกข์นะสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์คือตัวตัณหาทั้งสามนี้นะคะนิโรธคือความดับทุกข์คือดับตัณหาทั้งสามตัวนี้ได้โดยสิ้นเชิงเลยดับสนิทเลยนะคะมรรคก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อันนี้คือตัวปัญญานะคือปัญญาที่เห็นชอบว่าไอ้สิ่งนี่คือทุกข์นะนี่คือเหตุให้เกิดทุกข์อันนี้คือความดับทุกข์นะและอันนี้คือทางไปสู่ความดับทุกข์อันมีองค์มรรคแปดคือ มีปัญญาชอบดำริชอบนะแล้วก็เจรจาชอบทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบทำความเพียรชอบตั้งสติชอบแล้วก็ตั้งใจชอบ นะปัญญานี่มันสำคัญปัญญาทำให้เรารู้ว่าอะไรควรคิดอะไรควรพูดอะไรควรทำนะรู้แล้ว คิดไงคิดว่า จะทำอะไรควรจะทำอะไร พูดควรจะพูดยังไง นะเราพูดแล้วต้องไม่ให้เสียแก่ตัวเราและผู้อื่นนะ งานที่เราทำต้องเป็นงานที่สุจริตนะเลี้ยงชีวิตก็เลี้ยงโดยสุจริตเอาเงินมาเลี้ยงชีวิตเนี่ยนะแล้วก็ทำความเพียรในสิ่งที่ดีที่เป็นสัมมาอาชีวะนะแล้วก็ตั้งสติ นะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดตั้งใจทำให้ดีที่สุด เนี่ยนางก็เลยจำไว้โอ้เนี่ยพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะก็เลยดิฉันตั้งใจฟังอย่างมีสมาธิจิตสงบนะก็ทำให้ หมดความเคลือบแคลงสงสัยในพระรัตนตรัย แล้วก็หมดความสงสัยในสิ่งทั้งปวงว่าเราแต่ก่อนเราคิดทำดีได้ดีมีที่ไหนเนาะทำชั่วได้ดีมีถมไปตอนนี้นางก็เข้าใจแล้วทำดีต้องดีและทำชั่วมันก็ต้องชั่วเนี่ยเลยทำให้ดิฉันได้มาจุติเป็นเทพธิดาอยู่บนสวงสวรรค์มาเป็นสาวิกาของพระพุทธเจ้าและเป็นผู้ตั้งอยู่ในผลขั้นแรกคือเป็นพระโสดาบัน ก็รับรองว่าพระโสดาบันนี้จะปิดประตูอบายภูมิเลยจะไม่ตกนรกเด็ดขาด มีแต่จะขยับภูมิธรรมขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นนะลูกการที่เรา ตั้งใจฟังธรรมนะแล้วก็น้อมนำเอาสิ่งที่เราฟังเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติมันก็เป็นผลดีกับตัวเรา มันมีแต่จะยิ่งพัฒนา ภูมิธรรมให้ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว เราเอาธรรมเนี่ยมานำโลกไม่ใช่บางคนบอกโอ้ยฟังธรรมแล้วมันไปนั่นไปบวชไปไปอยู่ในวัดไปหนูดูอย่างคุณแม่นี่ อย่างนี้ไปวัดเหรอเนี่ยใช่ไหมอย่างเงี้ยไปวัดเหรอ นะเราอยู่ในทางโลกนี่แหละลูกเราก็เหมือนกับคนทั่วๆไปแต่สิ่งที่ต้องให้เหนือโลกก็คือเอาธรรมไปนำโลกรู้อะไรควรคิดอะไรควรพูดอะไรควรทำรู้กาลเทศะโอกาสและบุคคลที่เราจะต้องพบปกติมันหนูอยู่ในบ้านหนูก็แต่งหนูอย่างเงี้ยใช่ไหมใสๆไม่มีอะไรแต่พอหนูขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยกาลเทศะใช่ไหมคะหนูก็ต้องแต่งอย่างนั้น โอกาสที่หนูจะขึ้นเวทีอย่างนี้นะและต้องเจอผู้คนอย่างนั้นถ้าหนูไปอย่างเงี้ย เขาจะประทับใจหนูไหมใช่ไหมลูกนะเพราะหนูไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหน้าผมให้สวยอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีถ้าเราโดนใครเขาว่าอะไรหนูก็ไม่ต้องโกรธเขาลูกเขาไม่เข้าใจเรา ก็เรื่องของเขาบางคนอาจจะบอกอุ้ยดูสิดูสิเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยอายุแค่นี้ดูมาเต้นยั่วยวน เอ้ากาลเทศะตอนนั้นเราอยู่ในอะไรอ่ะใช่ไหมคะหนูยังยั่วยวนไม่ถึงขั้นด้วยซ้ำไปไหม ถึงต้องไปขอพระพุทธเจ้าอ่ะ พระเจ้าให้ได้ที่ไหนล่ะ พระเจ้าให้ได้ที่ไหนล่ะ
จริง
ก็ต้องขอความมีสติ หาลูก ตั้งสติให้ดีแค่นั้นแหละนะมันหนูไปขอว่าไงนะวันนั้นนะหนูพูดว่าไง
ขอให้พบคนพบความเซ็กซี่ค่ะ
ขอคนและพบหรือยังและเซ็กพบหรือยังเซ็กซี่
รู้สึกว่าไง
ก็ยังมีเข้ามาบ้างนะคะตอนแรกนี่แบบว่าแทบจะไม่ค่อยมีทำแป๊บนึงนี่ก็เขินแล้วค่ะ
เพราะหนูเป็นเด็กเนี่ยรู้ความที่หนูเป็นเด็ก แต่ไม่เป็นไรพอนั่นไปบ่อยๆหนูก็จะเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันเป็นบทบาทอันหนึ่งที่เราต้องแสดงแต่ที่แค่หนูคิดฉันเป็นเด็กอ่ะแล้วเราก็เขินนะไม่กล้าถ้าหนูไม่กล้าวันนั้นหนูสู้เขาไม่ได้นะ
พอหนูมานึกดูองค์พระถือศีลนี่หว่าบาปแน่ๆเลย ห
ดูพิธีก็ยังกล้าเลยนะเต้นใหญ่เลย
นูไม่ได้
ต้องทำให้สมอ่ะให้สมบทบาทนะ
บาป
สติสติสติคือความระลึกได้ขณะนี้ค่อยเราเป็นอะไร นะ รู้ตัวนะแต่ไม่ใช่รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรทำให้เต็มที่ถ้าหนูอายหนูก็แพ้ ใช่ไหมแต่พอเสร็จแล้วเราก็สลัดตรงนั้นออกไปแล้วก็เป็นตัวของตัวเราคือจะแต่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ